นะครับ คุณแม่ทองแดง บุตรจันทร์นะครับ โยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานี่นะครับ วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนี้นะครับนี่ เด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาพร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะครับ จะนำสรีระสังขารของคุณแม่ทองแดง บุตรจันทร์นะครับ เด้อ โยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนาวัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับ ไปสู่ฌาปนสถานวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เด้อ นะครับ เป็นคู่บารมีของคุณพ่อแสงจันทร์ บุตรจันทร์นะครับ โยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ พ่อใหญ่แสงนี่เป็นไวยาวัจกรนะครับ <laughs> โอ้ย ว่าจะเศร้าก็ไม่เศร้านะครับนี่ เด้อ โยมสร้างบุญบารมีไว้สมบูรณ์บริบูรณ์ทุกประการแล้วนะครับ คุณโยมนะครับ โดยเฉพาะคู่บารมีนะครับ พ่อใหญ่แสงนะครับ พ่อแสงจันทร์นะครับ ถามนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ โยมบอกว่าโยมพ่อแสงนี่เป็นอายุน้อยกว่านะครับ คุณยายนะครับ คุณยายทองแดงนะครับ เด้อ นะครับ ถ้าทำผิดนี่มันจะยุ่งนะครับ เชือกนะครับ <laughs> มาอยู่ตรงกลางนี่มาพี่ นี่นะครับ รูปคุณยายนะครับ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะครับนี่ โยมเขาสร้างบุญมาสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วนะครับ เราก็อนุโมทนาด้วยนะครับ เด้อ <laughs> มีช่างกล้องกิตติมศักดิ์นะครับนี่ ช่างภาพนะครับ โยมสร้างบุญสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพใกล้ๆนะครับ โอ้ย มันย้อนแสงจังหน่อยนิดนึง
แม่ แม่
เด้อนะครับ อายุ 85 ปีนะครับ เกิดวันที่ 1 สิงหาคม 2481 นะครับ มรณภาพวันที่ 26 พฤศจิกายน 2566 นะครับ สิริอายุได้ 85 ปีนะครับ เด้อ บุญบารมีนะครับ กว่าจะได้เลข 8 นะครับ ไม่ใช่ง่ายๆเด้อนะครับ นะครับ 85 ปีนะครับ คุณพ่อใหญ่แสงนี่ 80 กว่าปีนะครับ เด้อนะครับ โยมอายุมากกว่าพ่อใหญ่แสงนะครับ แต่โดยปกตินะครับ คุณพ่อใหญ่แสงสมัยก่อนนะครับ ช่วงแข็งแรงนะครับ เป็นไวยาวัจกรของวัดนะครับ มานำพาถวายภัตตาหารสังฆทานนะครับ จำเสียงได้นะครับ เป็นโยมอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ คุณโยมแม่ทองแดงก็เหมือนกันนะครับ <laughs> มีน้ำปานะอยู่ด้านหลังนะครับ ทีมงานน้ำปานะวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เตรียมน้ำปานะไว้รอคณะสงฆ์และญาติโยมผู้มาร่วมงานนะครับ ต้นแถวอยู่ตรงนี้แต่ปลายแถวอยู่ไกลๆ นู่นนะครับนี่ เด้อ ก่อนจะเดินทางไปงานปฏิบัติธรรมที่วัดป่าธรรมวิเวกนะครับ บ้านดอนหอ ตำบลข้าวสาร อำเภอบ้านผือนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ร่วมงานฌาปนกิจศพของคุณยายก่อนนะครับ เด้อ ผู้ดูแลเครื่องเสียงนะครับ ผมถ่ายภาพไว้อยู่ครับ นะครับ พระยโสธรนะครับ เหมือนกับผมนะครับ นะครับ นี่ครูบาอาจารย์อยู่ด้านหน้านะครับ อุบาสกอุบาสิกาตามหลังนะครับ เด้อนะครับ แต่ว่ามีรถนะครับที่นำเป็นรถพิเศษนะครับ นำสรีระสังขารของคุณยายทองแดง บุตรจันทร์นะครับ ไปสู่ฌาปนสถานวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ แหม เหมาะเหลือเกินพระอาทิตย์นะครับ สองตาพอดีพอดีนะครับ มีโยมรออยู่ด้านหน้านู่นนะครับ ได้ยินเสียงจอแจ๊จอแจ๊นะครับ เป็นลูกคนที่ใดฮะนี่ฮะ
คนที่หนึ่งค่ะ
โอ้ นี่นะครับ บุตรสาวคนโตนะครับ เป็นผู้ถือเอารูปเหมือนนะครับ ภาพถ่าย ยัง ครับผม สิไปรออยู่มุมพุ้นครับ <laughs> นะครับ มีทางช่วงต่อนะครับ สามแยกนะครับ มีแต่ช่างกล้องทั้งนั้นนะครับเนี่ย โอ้ <laughs> ไม่มีไฟเลี้ยวนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ พระอาจารย์พระครูนะครับ มาลอยตรงนี้นะครับ ขออนุญาตอยู่มุมนี้ก็แล้วกันนะครับ โยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ วัดบ้านเก่าบ่อตั้งแต่ไหนมานะครับ คุณแม่ทองแดง บุตรจันทร์นะครับ คู่บารมีของคุณโยมแสงจันทร์ บุตรจันทร์นะครับ พ่อใหญ่แสงนะครับ ไวยาวัจกรของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เด้อ นี่นะครับ นี่นะครับ ญาติโยมที่มาร่วมงานนะครับ ส่งสรีระสังขารของคุณยายนะครับ แต่ว่าด้วยบุญกุศลที่คุณยายสร้างมามากแล้วนะครับ ทำบุญมาสมบูรณ์บริบูรณ์นะครับ ถือว่าเรามาส่งสรีระสังขารของคุณยายนะครับ ต่อไปก็จะไปถือปฏิสนธิในภพภูมิที่ดีต่อไปข้างหน้านะครับนี่ เด้อนะครับ นี่นะครับ ญาติโยมญาติพี่น้องนะครับ หลังจากเสร็จภารกิจนะครับ เก็บเกี่ยวนะครับ ทำไร่ไถนาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาร่วมงานฌาปนกิจศพคุณยายนะครับ สายยาวเลยนะครับ เด้อ สมัยแรกๆ นะครับ กับผมอาตมาภาพก็นึกว่าพ่อใหญ่แสงนะครับ สุขภาพไม่ดี เห็นพระเดชพระคุณหลวงตาไปเยี่ยมนะครับ นึกว่าพ่อใหญ่แสงจะเสียก่อนนะครับ แต่คุณยายก็มาชิงจังหวะไปก่อนนะครับ เด้อ ถามนะครับ คุณตาแสงนะครับ ก็บอกว่าอยู่ใกล้ๆ กันนี้นะครับ คุณตาแสงนี่นอนติดเตียงนะครับ เดินไปไหนไม่ค่อยสะดวกนะครับ แต่คุณยายนี่ไปไหนมาไหนได้อยู่นะครับ แต่ว่าคุณยายก็ไปก่อนนะครับ รีบนะครับ นี่นะครับนี่ เหลืออีกสักครู่นะครับ ก็จะถึงฌาปนสถานวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ตอนแรกก็ทำไว้ชั่วคราวนะครับ แต่ว่าได้ใช้งานสมบูรณ์บริบูรณ์จริงๆ นะครับ ทั้งพระภิกษุสงฆ์นะครับ แม่ขาวแม่ชีมรณภาพไปนะครับ ก็มานำมาที่ฌาปนสถานนี่นะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับ ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ บางคนก็ไม่อยากจะไปที่อื่นนะครับ ขอมาที่วัดบ้านเก่าบ่อนี้นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาสร้างปราสาทธรรมสังเวชไว้นะครับ เพื่อผู้อยากจะมาอยู่ใกล้นะครับ เป็นที่ที่พระเดชพระคุณหลวงตาจะมาอยู่ในช่วงสุดท้ายนะครับ สั่งลูกศิษย์ลูกหาไว้นะครับ ถ้ามรณภาพไปนะครับ ก็ให้นำเอาสรีระของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ มาไว้ที่ปราสาทธรรมสังเวชนะครับ กลัวลูกศิษย์ลูกหาจะลำบากนะครับ เป็นภาระต่างๆ ก็เลยทำไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นโลง แก้วนะครับ ด้านในนี้จะเป็นโลงสแตนเลสนะครับ ลูกหีบสแตนเลสนะครับขอโทษขออภัยที่พูดไม่ถูกโยมเดินบนก้อนเมฆนะครับนี่ ฝีมือของพระภิกษุสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับทำก้อนเมฆไว้ไปปราสาทธรรมสังเวชนะครับนี่ แต่ว่าสีมันจางนิดหนึ่งแล้วนะครับก้อนเมฆก็เลย เป็นสภาพแบบนี้นะครับนี่ นี่นะครับเนี่ย ตอนแรกก็เหมือนน้อยๆนะครับ ญาติโยมที่มาร่วมงานฌาปนกิจศพนะครับพอเดินมาถึงตรงนี้นี่ เป็นทางแคบนะครับ เด้อนี่ปราสาทธรรมสังเวชนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาสร้างไว้นะครับ เพื่อเป็นบ้านหลังสุดท้ายกุฏิหลังสุดท้ายนะครับ ฝีมือของคณะสงฆ์นะครับวัดบ้านเขาบอนี้นะครับนี่ เอาขออนุญาตผ่านไปตรงนี้ก่อนเด้อ
กลับไปอยู่แต่ว่าปีนี้บ่เห็น
สาธุสาธุสาธุ ส่วนมากก็เป็นผู้สูงวัยทั้งนั้นนะครับที่มาส่ง สรีระสังขารของคุณยายนะครับ แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อนะครับไม่มีโอกาสเข้าไปในบ้านก็มารอ ตรงนี้นะครับ
ในโรงครัวอยู่เส
มันมืดครับมืดมองไม่เห็น นี่นะครับกำลังนำสรีระสังขารของคุณยายนะครับมาวางไว้บนแท่นนี่นะครับ ฌาปนสถานชั่วคราวของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของลูกหลานญาติพี่น้องนี่นะครับ
เที่ยงแล้วบ่ละ ไปพุ่นจะน้อยเด้อ
กำลังจัดให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะทำการนะครับ ล้างหน้าศพนะครับ เด้อ พระเดชพระคุณหลวงตาไปตรวจความเรียบร้อยนะครับนี่
เอายับ เอาอันออกมาทางนี้ก่อนดูนะ นี่เอาออกมาไว้ทางนี้ล่ะ ทางนี้ให้
สาธุ สาธุ
ลูกหลานญาติพี่น้องนะ นี่เอามาขึ้นทางนี้ก็ได้
เปลืองเนื้อที่เหลือเกินเนี่ย อย่าว่าอย่างนั้นเนาะ
เอาไว้สองข้าง
นี่นะครับ
ลูกหลาน
คุณโยมพิมพ์วิภา บัวบุตรนะครับ ก็มาร่วมงาน
มันก็สิง่ายอยู่นะ
คุณยายด้วยนะครับนี่ <laughs> ดอกไม้ประดับเยอะนะครับ ก็เลยจัดวางใหม่นี่ค่อนข้างจะนะครับ
เอามาทางหน้า
มัน
เอาดอกไม้เอามาไว้ทางนี้
เปิดทางให้เพิ่นอาบน้ำ อาบน้ำ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าดอกไม้เยอะนะครับ เวลาโยมจะมา
เอาไว้ในทางเทิงนี่แหละ
นะครับ ล้างหน้าศพไม่สะดวกนะครับ ก็เลยให้ช่วยกันยกไปไว้ด้านหลังนะครับ <laughs> ด้านข้างก็แล้วกันนะครับนี่ ตรงที่จะได้ไม่
ทางนี้ก็ได้เด้อ เออ
<laughs>
ทางนี้นะ พอไปเข้าทางนี้
เป็นงานสุดท้ายนะครับ ที่จะได้ส่งสรีระสังขารของคุณยายนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ วัดบ้านเก่าบ่อด้วยดีตลอดมานะครับ โดยเฉพาะพ่อใหญ่แสงนะครับ บุตรจันทร์นะครับ ชื่อแสงจันทร์ บุตรจันทร์นะครับ เป็นไวยาวัจกรของวัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับ นำพาญาติโยมนะครับ ชาวบ้านนะครับ บูชาพระรัตนตรัย ไหว้พระสมาทานกรรมฐานนะครับ ยังจำเสียงของคุณตาได้นะครับ แต่ว่าอายุมากมาช่วงล่างนะครับ ก็เลยชำรุดนะครับ ไม่สามารถที่จะไปไหนมาไหนได้สะดวกนะครับ ถามคุณตาบอกว่าเดินได้ใกล้ๆ นะครับ เดินได้นิดเดียวนะครับ ก็ได้แต่นั่งนะครับ เด้อ นี่นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาให้นำเอาผ้าขาวออกนะครับ จะได้เตรียมน้ำมะพร้าวนะครับ นี่นะครับ มีมือพิเศษนะครับ นี่มือสับมะพร้าวนะครับ
<laughs>
นะครับ
เอาอันนี้ออกจะน้อยจะหน่อย
นี่อยู่พี่ครับเดี๋ยวหยิบ
กำลังเตรียมอยู่
เราไปตั้งคุณแล้วก็หยิบมานี่
กำลังเตรียมอยู่เพิ่นเตรียมให้
บอก อัน นั่นแหละอันผาเบียงเพิ่นนั่น เอา ครูบาอาจารย์นิมนต์ท่านนี่ลูกเน้นมาแม่ละ เจ้าน้อยมาเบิ่งย้ายนี่ไว้
นะครับ